สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดาจะพาทุกๆคนมา ดูต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกนะคะ นี่ค่ะที่บ้านของยายดาเนี่ย มีไม้มงคลเยอะแยะ วันนี้ ต้นแก้วสารพัดนึก ออกดอกยายดาก็เลยจะพาเพื่อนๆ มาขอโชคลาภจาก นางพญาแก้วสารพัดนึกนะคะ วันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยายดาก็เลย อ่า จะพาเพื่อนๆมา ขอโชคลาภกับ ต้นแก้วสารพัดนึกซึ่ง ออกดอกสวยงาม ใบ เป็นมันสวยงาม คล้ายๆกับรูปหัวใจ นะคะ เราจะมาขอโชคลาภกับ ต้นไม้มงคลแก้วสารพัดนึกนะคะ วันนี้ยายดาก็จะ ถวายน้ำเปล่าอันบริสุทธิ์ แล้วก็ น้ำแดง มวลบุหรี่ และ ผลไม้คือแก้วมังกร พร้อมด้วย ขันธ์ห้าขอขมา และขอ โชคลาภด้วยนะคะเพื่อนๆ นะ ต้นแก้วสารพัดนึกซึ่งออกดอกสวยงาม ยายดาก็มากราบขอพร จากไม้มงคลที่กำลังออกดอก วันนี้ก็จะได้ ตัวเลขคือ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวเลขคือ เก้า สี่หนึ่ง นะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เก้า สี่หนึ่ง นะคะเพื่อนๆ คลิปที่แล้ว ยายดาทำคลิปไปสองคลิปก็คือขอจาก ต้นเสน่ห์จันแดง กับ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสมปรารถนา ปรากฏว่า ไม่เข้ารัฐบาลไทยแต่ ไปเข้าฝั่งลาวเพื่อนบ้านของเรานะคะ ยายดาก็ขอโทษทุกๆคนด้วย นะคะ เอ่อ ครั้งนี้ เรามาขอกับ ไม้มงคลแก้วสารพัดนึกก็จะได้ ตัวเลขที่ได้คือ เก้าสี่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ทางช่องไม่ได้ สนับสนุนให้เล่นการพนัน ให้นำไป เสี่ยง สลากกินแบ่งของรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยายดาก็ขอให้เพื่อนๆมีโชคลาภ สมปรารถนา คลิปนี้ ยายดาขอจบคลิปแค่นี้ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยายดาพาตะลุย ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ